สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำ กับข้าวกินกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาทำ สเต็กเนื้อและหมู จิ้มแจ่วครับผมนี่มาดูวัตถุดิบของเราเลยคือวัตถุดิบของเราก็ไปซื้อมาจากโลตัส ข้างนอกออกไปกินไม่ได้เราก็ต้องทำกินเองนะครับอันนี้เป็น เนื้อสันคอส่วนอันนี้เป็นหมูเป็น สะโพกเดี๋ยวเรามาหมักกันเลยนะ เราหมักแค่ ใช้ เกลือ แล้วก็ พริกไทยหมักสองอย่างพอครับ เอา แค่นี้ หมักแค่เกลือกับพริกไทย แล้วก็ตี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 หน่อยครับหลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะครับ โอเค ตีน้ำมันให้ทั่ว เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนแป๊บนึง โอเคหลังจากนั้นเราก็เอา เนื้อหมูลงไป แล้วก็เนื้อลงเลยนะครับ โอเค แล้วก็ทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอเคทุกคนตอนนี้เนื้อของเราก็เริ่มจะได้ที่แล้วผมจะเอาเนื้อขึ้นมาพักไว้ก่อนนะครับ เอาเนื้อขึ้นมาพักไว้ก่อน ส่วนหมูนี่ หมูเราต้องให้มันสุก ให้หมูต้องกินสุกเท่านั้นนะครับ หมูต้องให้สุกๆเลยแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาผักลงไป ย่างกับหมูเลยนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไป รอแป๊บนึงให้หมูสุกแล้วก็ผักสุกเดี๋ยวเราจะไปสอนทำน้ำจิ้มแจ่วกันต่อเลยนะครับ เอาครับทุกคนตอนนี้ผมก็จะพามาทำน้ำจิ้มแจ่วนะครับส่วนผสมก็จะมีพริกป่นนะครับ แล้วก็ ข้าวคั่วใส่ไปเลยตามชอบ แล้วก็ น้ำตาลครับผม ถ้าใครมีไอ้น้ำตาลมะพร้าวยิ่งดีนะมันจะหวานหอม แล้วก็น้ำปลาครับ ใส่ลงไป โอเค แล้วก็บีบมะนาว นี่ แล้วก็คนดูครับผม คนให้เข้ากัน เป็นไง เป็นไง แล้วก็ตบท้ายด้วย ต้นหอมผักชี แค่นี้ครับ เรียบร้อยครับ น้ำจิ้มแจ่วของเรา ไปเดี๋ยวเราไปจัดจานแล้วก็ไปนั่งกินกันเลยครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาหั่นเนื้อดูนะครับทุกคน ว้าว โอ้ย เนื้อสุกไปว่ะ จริงๆอยากให้เป็นมีเดียมแรนะ <laughs> แต่ผมน่าจะย่างสุกไป ไม่ได้ทำกับข้าวนานนะกะไม่ถูกเลยตอนนี้ นี่ ดูเนื้อ โอ้โห สุกไป น่าจะไปทางมีเดียมเวลแล้วเนี่ย โอเค ไอโย นี่โอเคครับ สเต็ก ข้าว สเต็กเนื้อของเรา แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มื้อนี้น่าจะอยู่ในงบประมาณ ผมซื้อเนื้อมาชิ้นนี้ 48 บาท แล้วก็ผักอีกประมาณ 20 บาท รวมๆแล้วประมาณ 60 บาท มื้อนี้ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดู เรามาชิมเนื้อกันดูนะครับ นี่ เนื้อ ว้าว จิ้มน้ำจิ้มแจ่วนิดนึง นี่ นี่ นี่
โอ้ ของแท้ตัวนี้
อร่อย ตักข้าวมานิดนึงครับ โคตรเข้ากัน เข้ากันมาก ทีเด็ดเลย เราไปชิมผัก นี่ผักของเราก็ไปย่างมานะครับ อร่อยอร่อย เออ ทีเด็ดเลย <laughs> นี่เดี๋ยวเนื้อเน้นๆเนื้ออย่างเดียวเนื้อเน้นๆซูมมาซูมมาซูมมา นี่นะครับ โอ้เข้าปากเลย เฮ้ยทุกคนต้องลอง ไปทำตามกันดู จะหาว่าผมอวยนะ <laughs> ฝีมือตัวเองหาว่าผมอวยต้องทุกคนต้องมาลองทำดูครับรู้ว่า เฮ้ยมันอร่อยจริงๆแล้วก็งบ ไม่ถึง100ชิ้นนี้ถ้าเกิดไปกินที่ร้าน จานเนี้ยโห100 กว่า100 200อ่ะทุกคน ทำกินเองประหยัดงบขึ้นเยอะเลยครับ นี่นะครับ คลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ผมทำเมนูอะไร เมนูง่ายๆเมนูเด็กหออ่ะ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ